สวัสดีครับ สวัสดีครับผม ผมเบนซ์นะครับผม วันนี้ก็จะมาสอนวิธีการติดตั้งโปรแกรม Razer synapse สาม นะครับผม อ่า ก็มีคนทักเข้ามาในเฟซผมเยอะนะครับ คอมเมนต์ก็มี มาเยอะเหมือนกันนะครับ มาถามว่าทำไม ติดตั้ง Synapse สาม แล้วไม่มีมาโครแบบพี่นะครับผม ในคลิปไม่มีแบบผมอะไรอย่างนี้ มีแค่สามตัวเนี้ย เออ หรือแบบมีมากกว่าเนี้ย แต่ไม่มีมาโครอย่างเงี้ย ก็จะมาทำ คลิปให้หายข้องใจกันนะ ว่าทำไมไม่มีแบบผมนะครับผมนะ ก็ให้ไปดาวน์โหลดตัว โปรแกรมมานะครับผม คือ Razer เอ้ย Razer นะครับผม Razer synapse สาม นะครับ กดดาวน์โหลดมาปุ๊บก็กดรันขึ้นมาเลยนะครับ กดรันมานะครับ รอแป๊บหนึ่งนะครับผม อ่า รอก่อนรอก่อนนานหน่อยครับ คอมกากครับ อ่า โอเค พอขึ้นหน้าอย่างนี้แล้วนะครับ พอขึ้นหน้าอย่างนี้แล้วนะครับ หลายคนน่ะ ที่แบบติดตั้งแล้วไม่มีผม ไม่มีแบบผมอะติดตั้งแล้วไม่มีแบบผมอะคือ ต้องกดตรงนี้ก่อนนะครับ Show All ครับ แล้วกดติ๊กคำว่า Macro เนี่ย พอกดติ๊ก Macro แล้วกด Install เนี่ย เรียบร้อยแล้ว คือมี Macro แน่นอนนะครับ คือ มี Macro ใช้แล้ว แค่นี้จบ เนี่ยติดตั้งง่ายมากเลย กดติ๊ก Macro แล้วกด Install แค่นี้มีแหละนะครับ ส่วนอย่างอื่นอ่ะไม่ต้องไปติดตั้งมานะ ไม่ต้องไม่ต้องกดติ๊กมานะครับ คือไร้สาระนะครับ คือไม่ใช่ไร้สาระคือ คนที่แบบลงโปรแกรม Synapse สาม มา มึงต้องการใช้มาโครใช่ไหมจุดประสงค์มึงอ่ะ มึงก็ติ๊กแค่มาโครอ่ะจบแล้ว อย่างอื่นไม่ต้องติ๊กนะครับ เพราะว่าจุดประสงค์มึงคือจะใช้มาโครแค่นั้นเองนะครับ ก็กดติ๊กไปนะครับ แค่นี้ จบแล้ว แล้วกด install ติดตั้งไปปกติ จบแล้วครับผมวิธีการติดตั้งแค่นี้เองครับ อ่า แล้วอีกอย่างคือ เอ่อ คนที่ติดตั้งแล้วอ่ะ ไม่ต้องลงใหม่นะ ไม่ต้องลงใหม่ให้เสียเวลา เปิดโปรแกรมมา มีแค่สามตัวนี้ใช่ไหม กดมาที่ Synapse สาม เอ้ยไม่ใช่ กดมาที่ Synapse ครับผม อ่ากดแล้วปุ๊บ เข้ามาที่ Modulate ครับผม พอเข้ามาปุ๊บ อ่านถูก เอ้ยช่วยอ่าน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 ถูก อ่านผิดขอโทษด้วยนะครับผม ไม่เก่งอังกฤษนะครับ พอกดเข้ามาแล้ว กดเข้ามาแล้วใช่ไหมอ่า มันจะมีไอคอนสีเขียวเงี้ย เป็นไอคอนดาวน์โหลดใช่ไหม แล้วมันจะมีคำว่า add ใช่ป่ะ ตรงเนี้ยมันจะเป็นมาโคร ปกติมันจะไม่อยู่ด้านล่างเงี้ย มันจะมีมันจะเป็นมาโครตรงช่องเงี้ย อ่ะ สี่เหลี่ยมผืนผ้าเงี้ย ให้กด add เข้ามา มันจะอยู่ตรงเนี้ย มันเขียนว่า install install modulate เรียบร้อยแล้ว คือติดตั้งมาโครแล้ว มันก็จะขึ้นตรงนี้ เนี่ย แค่เนี้ยเรียบร้อยแล้ว มีมาโครแล้ว จบ แค่นี้ครับผมสำหรับคลิปนี้มีเพียงแค่นี้เลยนะครับ ไม่มีอะไรมากนะครับผม โอเค คลิปหน้าเป็นอะไรฝากกดติดตาม แล้วก็กดไลค์คลิปนี้ให้ด้วยครับผม อ่า อืม หมดแล้ว แค่นี้ครับผม